อ๋อออกแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ อันนี้คือเป็น harddisk ลูกใหม่ ทั้งหมดก็จะเป็น5ไดนะครับ ก็คือเห็น harddisk ลูกสำรองที่ผมใส่ไปเมื่อกี้แล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาเพิ่ม harddisk นะครับ ก็คือจะเพิ่มจากช่อง CD หรือว่า DVD ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น harddisk สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บข้อมูลนะครับ ได้เยอะขึ้น ส่วนเครื่องนี้นะครับ ผมก็ เปลี่ยน harddisk หลักนะครับ เป็น SSD นะครับ ก็คือเป็นอะไรนะSSD storage รุ่นใหม่นะครับผมที่มันอ่านเขียนไวนะครับ เปลี่ยนเมื่อ ปลายปี 17 นะครับผมก็ได้ประมาณ 3 ปีกว่าแล้วนะครับ ที่เปลี่ยนสำหรับโน้ตบุ๊กของผมนี่ครับก็ซื้อมาตอนปี 54 นะครับ ก็เข้า 10 ปีนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองไปแกะดูก่อนว่ามันเป็นไซส์ไหนนะครับ เห็นว่ามี 2 ไซส์ 2 ขนาดนะครับ ก็จะเป็น 9.5 mm กับ 12.7 mm นะครับ เดี๋ยวค่อยสั่งของกันแล้วไปแกะดูกันนะครับ ไปแกะกันเลย นี่นะครับ หลังจากที่เราไขน็อต ฝาครอบนะครับ ฝาครอบ harddisk แล้วก็ ตัวฝาปิดเครื่องด้านล่างนะครับ ออกมาแล้วแล้วก็ จะเห็นนะครับน็อตตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมไขไปแล้วนะครับ แต่มันยังไม่หลุดนะครับ นี่ก็ไขออกมานะครับ ก็เอามาเก็บไว้ คือฝาคือรูปแบบของการจัดวางเนี่ยมันแล้วแต่รุ่นนะครับ อันนี้ ก็ต้องดูเอาเองนะครับผม เดี๋ยวดูว่ามันจะต้องถอดยังไง ส่วนตัวนี้เป็น เป็น SSD นะครับ ที่ว่าผมเปลี่ยนอัปเกรดไปแล้วที่ผม เป็น SSD ลูกหลักนะครับ นี่นะครับ เป็น SSD ลูกหลักของผม 256 จิกนะครับผม นี่ Solid State Drive นะครับ ชื่อเต็มๆนะครับ มันก็จะมีข้อมูลบอกนะครับ อันนี้คือผมก็ไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับ ก็ต้องดูตามสเปคข้อมูลเอานะว่าอ่านเขียนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไวกว่า harddisk ที่เป็นหัวเข็มนะครับ อันนี้ ถ้า เขามีข้อมูลมาแล้วนะครับ ว่าอ่านเขียนไวกว่ากันนะครับ แล้วก็ โอกาสการเสียจะไม่เหมือน SSD รุ่นเก่านะครับ ก็คือรุ่นเก่าเป็นหัวเข็มเวลากระแทกอะไรมันจะพังไวเสียไวครับ อันนี้จะเป็นเหมือนชิปเหมือน memory เลยนะครับ นี่นะครับ มันน่าจะหาเข็มหรือว่ากิ๊บอะไรนะครับ สอดแหย่เข้าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูนะครับ เดี๋ยวลองมา แกะกันเลย นี่นะครับ ออกมาแล้ว อ๋อออกแล้วครับ เราใช้เข็มนะครับ สอดแหย่เข้าตรงนี้นะครับ ตรงรูนี้แล้วก็ดึงออกมาได้เลย หลังจากที่เรา ไขน็อตตรงนี้ออกแล้วนะครับ โอเค ก็จะได้ถาดแบบนี้มาแล้ว ซึ่งเป็นถาด CD DVD แบบเก่านะครับ แบบที่ติดมากับเครื่อง โอ้ ฝุ่นเยอะเลย ก็จะมาดูข้อมูลนะครับ คือตรงนี้ รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดขนาดดู หรือว่าถ้ามีบอกก็จะอยู่ในนี้แหละครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับผม ครับ อันนี้มันก็จะไม่มีบอกนะครับ ไม่มีบอกว่าเป็น 9.5 หรือ 12.7 นะครับ ความหนา แต่ผมจะใช้ตลับเมตรวัดดูเลยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ น่าจะแบบนี้แหละมิลลิเมตร ก็จะเท่ากับว่าเนี่ยกล้อง ก็จะเป็นนี่ครับ 12.7 นะครับ 1 เซนกับอีก 2 มิลแล้วก็ 0.7 นะครับ คือตลับเมตรมันบอกหน่วยย่อยละเอียดแบบนั้นไม่ได้นะครับ ก็คือเนี่ยแหละก็คือ 12.7 โอเค เราจะได้สั่งของได้ถูกต้องนะครับ ของที่สั่งมาแล้วถึงแล้วครับ เป็นเคส ใส่ harddisk นะครับ เดี๋ยวไปลองเปลี่ยนกันเลย อันนี้นะครับ เขาก็จะมีไขควงมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชุดเคสนะครับ ชุดเขาเรียกว่าอะไรนะ แปลง ที่ใส่ CD นะครับ เป็น harddisk แทนเพื่อที่จะได้เก็บ มีพื้นที่ในการเก็บข้อมูลเพิ่มขึ้น เพราะว่าถาด CD แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ เขาก็จะเลิกใช้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะครับ CD มันก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนะครับ เทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยนะครับผม เมียนเก่านะครับ ก็ ถอดเก็บไว้ เดี๋ยวเรามา ลองใส่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่ใช้ harddisk นะครับ ใส่นี้นะครับเป็น harddisk ของผมนะครับ ซึ่งเป็นลูกสำรอง เดิมมันเป็นลูกที่ถอดออกมาจากเครื่องนี้แหละครับ เบื้องต้นรอบที่แล้วผมบอกว่าผมเปลี่ยนเป็น SSD แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ก็เป็นสำรอง แต่ว่า ผมใช้แบบสายเสียบนะครับ ก็เลยเพิ่งจะ เริ่มมาหันมาใช้ตัวนี้แปลงใส่นะครับ เดี๋ยวไปใส่นะครับ วิธีใส่แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นด้าน เขาเรียกว่าด้านเสียบของชุดหัว harddisk ฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็วางแบบนี้แล้วก็ หาวิธีดันให้มันเข้าครับ มันต้องเข้าอยู่แล้ว นะครับ ใส่ไปแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้นะครับผม แต่ว่าตรงนี้มันจะ ยากนิดนึงเพราะว่ามันฝืดหน่อยนึงครับ เพราะว่ามันจะได้แน่นนะครับ ก็ของใหม่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันจะมีรูมาให้ 4 จุด แล้วก็มีสกรูให้นะครับ ก็ไขสกรูให้เข้าไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะ รีบใส่เข้าไปจนว่าให้มันลงร่องสุดเลยนะครับ กดเข้าไปอันนี้เป็นฝาปิดนะครับ อันนี้จะเป็นฝาปิดด้านตรงนี้เราปิดไปเลยก็ได้เดี๋ยวเราจะเทสดูอีกทีนึงว่ามัน เจอ harddisk ลูกนี้หรือยัง โอเค ตัวปิดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับตัวปิด ปิดฝาไปแล้วมันจะได้สวยงามนะครับแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวไปลองบูตกันนะครับ เดี๋ยวไปลองเปิดบูตกันเลย มันจะต้องบูต harddisk ลูกแรกนะครับที่เราใช้งานอยู่ ส่วนตัวนี้มันจะเป็น harddisk ลูกสำรองให้เก็บข้อมูลเฉยๆถ้าบูตขึ้นมาแล้วเจอ harddisk ก็แสดงว่าปกติแล้วนะครับใช้งานได้ ผมจะไม่ไปตั้งอะไรที่มันยุ่งยากนะครับเพราะว่า ผมก็ลืมแล้วล่ะแต่ก่อนผมก็ลองเล่นลึกๆอยู่เหมือนกัน ขึ้นแล้วครับอันนี้คือเป็น harddisk ลูกใหม่ ว่าผมเคยเสียบไอ้พอร์ตที่เป็นสาย USB ใส่ตรงช่อง ด้านข้าง USB อยู่ครับมันจะขึ้นแบบนี้แหละ นี่นะครับ มันจะเพิ่มมาลูก harddisk ลูกสำรองของผมอ่ะที่จริงมันจะเป็น3ไดนะครับแล้วก็หลักๆในตัวเครื่องก็จะมี2ไดนะครับก็ทั้งหมดเป็น5ไดก็ โอ้ไม่เห็นนี่ครับ ทั้งหมดก็จะเป็น5ไดนะครับก็คือเห็น harddisk ลูกสำรองที่ผมใส่ไปเมื่อกี้แล้วที่ใส่กับถาดแปลงที่ใส่ช่อง CD นะครับ โอเคก็ ถือว่าใช้งานได้นะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากจะแปลงหรือว่าอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นที่เก็บสำรองข้อมูลได้นะครับ ก็ลอง สั่งซื้อมานะครับเดี๋ยวผมยังไงผมจะให้ลิงก์ไว้เผื่อเป็นช่องทางการด้านการซื้อนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ เอามาแชร์เป็นวิทยาทานกันจริงๆเขาก็ทำหลายคลิปแล้วนะครับก็คนอื่นก็ทำไปเยอะแล้วนะครับก็เอามาทำพอได้ให้ได้ชมนะครับ ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม